มดอันนั้นมาเช็คนี่อีกทีป่ะ แล้วตกลง17 เซนใช่ไหม17พี่ป๋องเขาเอานี่มาแล้ว2 ซีก เขาเอานี่มาแล้ว2 ซีก ทีนี้ วันนี้คุยกันเลย
ครับอาจารย์
เนี่ยอยู่นี่แล้ว
อันนี้พี่กาญจนภาคพอดีคุณตะวันเขาให้มาช่วย
สวัสดีครับ อ๋อดีครับ
เรื่องของการยกติดตั้งขึ้นอาจารย์
อ๋อ
อันนี้โดย
เพราะฉะนั้นคุณไปเอาข้อมูลที่ว่าคุณจะทำงานยังไง
แบบ ครับ
มาเล่าเดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะได้แนะนำ
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก่อน
ครับ
ฮะหรือจะ ต้องเอาตรงนี้เลยใช่ไหมพี่ป๋อง เอางั้นก็เอาโอเคงั้นก็เอาทีเดียวเลย อ่ะ ตอนนี้เขาพี่อาจารย์เขายังไม่รู้นะ
ครับ
ว่าไอ้นั้นนะจะใช้วิธียังไงก็คุณก็อธิบายไป
อ่า
อันนั้นสวมอันนี้ งับเข้าสองข้างอะไรก็ว่าไปแล้วก็ไอ้ตรงนี้เพื่อจะทำโครงสร้างตรงนี้ อะไรก็เล่าไปแล้วก็โอเค
ครับ อย่างนี้อาจารย์
ท็อปตรงนี้ มันเป็นอย่างงู้นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ามัน
แต่ว่าฝ้าคนละ
คนละ layer
layer ครับ
พอคนละ layer ปั๊บเพดานประธานจะแคบกว้างไม่เท่ากัน
ใช่
ทีนี้ว่าผมกำลังจะคิดถึงงานจิตรกรรมฝาผนังว่าผมจะเบรกให้มันเหมือนกันแต่ว่าอารมณ์เหมือนกันขนาดไม่เหมือนกันไม่เป็นไร ก็คือมันจะมีขาตุ๊กตาโผล่มา ไอ้นี่สูงกว่าจริงงั้นนะ
เอ่อ
เฮ้ย
เพราะว่าอันเนี้ยจะสัมพันธ์กับห้องนี้ครับ ห้องนู้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวสัมพันธ์กับห้องนี้เพราะว่ามันเป็นซ้อนหนึ่งซ้อนสองด้วยกันแต่ว่าระยะมันสูงกว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับระยะมันสูงกว่าครับ
เพราะว่า ถ้างั้นก็จบเลยก็อย่างนี้ไม่ต้องคิดละ
แต่ว่าอันเนี้ย
แล้ว แต่ว่าเวลามองมันเห็นคนละทีอยู่แล้วกับไอ้ตรงนี้
ใช่ครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมาพร้อมกับที่เราดีไซน์แปดเหลี่ยมตัวนี้ ไอตัวฝ้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ ใช่
ใช่ใช่ใช่มันต้องดู ตัวแปรนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่ไงตรงนี้ไงใช่ไหมท็อป
ใช่ครับ
ที่เราดูกันตั้งแต่ต้นนะ
ใช่ครับมันจะเป็นโครงสร้างเกิดขึ้นใหม่หมดเลยเพราะว่ามันสัมพันธ์กับเสา
ใช่ ใช่ไอ้ตรงเนี้ยผมจำได้ตรงนี้เพราะว่าที่ทำ SketchUp ให้ดูนะ
ครับ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยนึกไม่ถึงเลยว่ามันก็คือมาบิดมานี่นั่นแหละแต่ก็ต้องดูสภาพแวดล้อมมัน
ครับ
งานก็เยอะจริงๆนะเนี่ย
ก็อยู่ที่อาจารย์จะดีไซน์ตัวนี้อยู่
ไม่ใช่มันตอนนั้นมันไปได้เยอะแล้วไง
ไปได้เยอะแล้วก็
ไม่ตรงมันไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวมันสรุปด้วยตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันสรุปมันจะไอตัวรอยต่อต่างๆนั่นเองนอกจากนั้นดีไซน์
ใช่ครับ
รอยต่อหมายความว่าไอ้พวกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวรางตะเข้อะไรเงี้ย
ครับ จริงๆจะเพราะว่าตอนนั้นที่คุยกันคือแบบมันค่อนข้างที่จะ complete แล้วแหละแต่ว่าอาจารย์บอกว่าอยากจะรอดูเจดี
ใช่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 
หน่อยหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยพอไอ้นี่ขึ้นแล้วก็สบายแล้ว
ครับ
จริง พอองค์ระฆังขึ้นเอาก้านฉัตรขึ้นแล้วก็ปลีไม่รอแล้วมันเห็นแล้ว คือสเกลเนี่ยไอ้ proportion ที่มันจะสัมพันธ์กันเนี่ย เราจะเอาอันนี้เป็นตัวกำหนด แล้วมันตัดขาด จากโถงสองด้านนี้อยู่แล้ว
เพราะว่า ผมว่าไม่งั้นก็ต้องรอเจดีขึ้นสักหน่อยถูกไหมครับแล้วเราค่อยมารื้อตัวนี้อีกที
แต่ตอนนั้นเราทำเป็น plain ไว้นะ
ส่วนครับขึ้น SketchUp
เกลี้ยง
ใช่ขึ้น SketchUp อะไรไว้หมดแล้วตรงเนี้ย ทั้งตัวที่ตะเข้สันไอ้ตะเข้รางที่ว่ามันจะมีเป็น อะไรอย่างเงี้ยนะ
เข้าใจแล้ว แล้วอีตรงที่มันเชื่อมกันกับอีจั่วนั้นอ่ะโหดีมากเลยอยู่อันนึงอ่ะ
ใช่
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่า
ส่งมาให้แล้วผมไม่ได้เซฟอ่ะ
ใช่ครับเหมือนมันจะมีแบบที่อาจารย์เลือกแล้วด้วยเดี๋ยวต้องรื้อ แบบอีกที
โอ้โหตายแล้ว แล้วก็มีเสาเนี่ยที่ว่ายัง
ครับ
จดจดจอจออยู่เนี่ย มันโดยหลักการมันยังไง พุกเสานี่โดยหลักการมันยังไงเฉือนนี่ออกอ่ะ
ใช่ไหมสกัดมุม
แบ่งมุมได้
แล้วไอ้เหล็กมันเหล็กคุณวิทยาเหล็กนี่เขาเป็นไงเหล็กเขากลมใช่ไหม
พอได้ น่าจะเป็นเหล็กกลม
เหล็กเขากลมนะ
เด็กต่อกลม
อ๋อกลม
ครับผมว่า
ไม่นั้นเสานี่น่า
เพราะนั้นเหลี่ยมเนี่ยมันก็ covering เยอะ
ครับ
ไอ้ส่วนที่เป็นเหลี่ยมจะเหลือเยอะครับ covering เยอะ
ก็เฉือน
ครับ เฉือน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นพอกใหญ่
โอ้ย ตายเลย
ต้องครอบต้องคอมมาเฉือนก็
ต้อง ก็ต้องเอาวงเหมือนวงกลมไปตีใส่แปดเหลี่ยมนะว่าจะ ยังไงมันก็ต้องสกัดตั้งแต่นี่เลยเนี่ยค่อยๆไล่ไปหรือยังไงไม่รู้เข้าไปได้เท่าไหร่
ยากไหม เอาอะไรทั้งต้นแล้วถ้าไม่ได้เลือกก็เอาอย่างเก่า คือไม่ได้มีอะไรผิดพลาดหรอกแต่ว่า ในเมื่อมันเหมือนกันไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะทำให้เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย
น่าจะถึงนี่ไม่ได้นะครับเต็มที่ก็น่าจะได้ประมาณ
ถ้าเกิดถึงไม่ได้ก็หมายความเสาก็จะโตขึ้นถ้าถึงได้เสาก็จะเล็กลงอ่ะ
มันก็จะเป็น คือตอนนี้มันเป็นแปดเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันแทบจะสัมผัสเลยอะ
ตัวนี้มันก็อาจจะชิดกับชิดอย่างนี้เลยอ่ะ
มันก็ได้นิดเดียว
มันก็ได้แค่ก็ได้แค่นี้
มันก็ได้แค่นี้
ใช่
เออเฮ้ยต้องมากกว่านั้น
ได้แค่
ไม่แต่เราต้องดูว่าระยะตรงนี้มันเท่าไหร่ไง
<laughs> เออ
คือตอนแรกผมนึกว่าจะสตาร์ทตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็แบบ
มันแทบจะไม่ได้เท่าไหร่
อย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
มันเทในอาคารมันคงไม่มากมั้งนะ
ใช่ใช่เผื่อๆได้แค่นี้อาจจะต้องลองดู
3 เซน 4-5 เซน
จะได้ประมาณนี้
แล้วเวลาพอกก็อาจจะพอกตรงนี้หน่อย
เออเออ
อย่างเงี้ยครับ
อืม ก็พอไปเห็นในที่วัดปราสาทเฮ้ยมันทำกลมสวยเว้ยทีแรกก็หลวงพ่อยังบอกอาจารย์ถ้าเขาทำกลมได้อาจารย์จะเอาไหม คืออยากได้เสากลมอ่ะ ก็บอกโอ้ไม่เอาหรอกเพราะว่าผมเห็นแล้วมันบูดบูดบีเบี้ยผมไม่ชอบคือมันทำมันคุมไม่ได้มันเป็นไม่เป็นลำเสา เออไอ้มีนมัน เห็นไอ้น่ะต้องเห็นที่หอที่พระรามสองแล้วนะโอ้โหมันทำกลมสวยมากเลย อืม
เสียมก่อนใช่ไหมเสียมเป็นชั้นอย่างเงี้ย
มันทำเสียเป็นชั้น
ใช่เสียงเป็น
แล้วก็กำหนดโดยความยาวของไอ้ตัวไม้สามเหลี่ยมอ่ะให้มันไปเกาะเสียมบนเสียมล่างแล้วก็ถูอย่างเงี้ย
ก็เอาอันเนี้ย
มันก็เหมือนกลึงอ่ะ
จึงเป็น
เออแต่แทนที่จะหมุนไอ้ตัวงานก็หมุนตัวเราเสีย อืม
อาจจะได้ทีเดียวเพราะตรงนี้เยอะอยู่
เอาตกลงจะต้องตัดให้เขาแค่ไหนนะ เฮ้ยจะเอาตรงไหนที่รอยตัด
ไม่อาจารย์เปลี่ยนแบบเป็นเฟรมยกอย่างนี้นะฮะอาจารย์ ก็จะไม่อิงอะไรกับเสาอะไรทั้งสิ้น
ขึ้นไปได้เหรอ
ก็เดี๋ยวจะมาต่อเฟรมต่อขา A ที่นี่เลยครับอาจารย์
อ๋อเหรอ
ต่อที่นี่ยกอย่างนี้เลยอาจารย์
ว่าพื้นที่ตรงนั้นพอเหรอสเปซนั่นน่ะ
ก็ประมาณ12 เมตรใช่ไหมพี่
ใช่
นั่นได้ครับ
พอใช่ไหมครับโอ้ทั้งนั้นดีเลยสิ
พอครับ
ไม่ต้องตัดอาจารย์
โอ้
ก็ ยกขึ้นได้ถึงยอด
โอ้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 ดีมาก
ยกได้ถึงยอด
แล้วก็จะตัดแค่บัลลังก์ที่เราคุยไว้อาจารย์
ถึงแม้ว่ายอดเจดีย์จริงๆจะสูงกว่า12 เมตร
ครับ
แต่ก็ยกได้
อ๋อฮะ
วิธีการ
โอ้ย โอ้ทั้งนั้นสบายเลย
ครับ ผมสามารถยกวันเดียวเนี่ย เสร็จหมด
อ๋อ
นะครับ
เอาแล้วคุณจะย้ายมาได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวก็อาจารย์เดี๋ยวตอนนี้
ก็ทีแรกนัดสิ้นเดือน
เขียนแบบวันนี้เสนอรูปแบบ
ผมกำลัง ให้ทาง ช่างเขาเขียนแบบ A-frame ก่อน A-frame ก่อน เขียนแบบเสร็จแล้วก็
ยื่นให้อนุมัติ
fabrication ก่อนแบบมาก่อน แล้วผมมา assembly ประกอบที่นี่
อ๋อ
แล้วก็หนักวัน
ประกอบก็วันเดียวเสร็จนะครับ
อืม
ประกอบวันเดียวเสร็จแล้วเราก็มาติดล้อเลื่อน ให้มันเดินหน้าถอยหลังได้ เดินหน้าถอยหลังได้ไอ้ตรงนี้เราก็อาจจะ
ขยับไปข้างหลัง
ย้ายไปไว้นู่นซีกหนึ่ง
แล้วมาไว้นี่ซีกหนึ่ง
ย้ายมาฝั่งนี้ซีกหนึ่ง แล้วไอ้เฟมันก็เลื่อนอย่างนี้มันก็ ไปยกนู้นขึ้นที ยกนี้ขึ้นทีหนึ่ง
อ๋อ โอเค
พอเสร็จแล้วถึงจะเอาองค์ระฆัง
อ๋อ
ซึ่งอาจจะ standby ไว้ตรงนู้น เลื่อนเข้ามา
อ๋อไม่งั้นที่ทำงานเกะกะไปหมด
ครับไม่งั้นมันติด obstruction กัน
เออเออ
พอเลื่อนเข้ามาปุ๊บ ก็ ยกขึ้นครอบ ส่วนต่ออันไหนไหนจะมีก็ยกขึ้นครอบจะช้าที่ผมฟังจากน้องเขาเนี่ยคือ
อืม โอเค
จะต้องตัดก่อนนี่เข้าไปใส่ในยอดของมันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อไปล็อกอะไรให้มันได้ center เสร็จแล้ว
อืม
พอมาตั้งกลับไปแล้วก็เชื่อมกลับเชื่อมโครงสร้างกลับ
อืมอ๋อเอาอันนี้ไปนู่น เอาไปชื่อโอเค
ใช่ใช่ ใช่เอาไปใส่ที่บ้าน
เพราะว่ามันต้องไปทำอย่างนั้น
อืม
ต้องไปทำอย่างนั้น
เฮ้ยทีนี้ต้อง survey
ใช่
กล้องเกิ้งส่องให้ดีอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไม่ได้ศูนย์กลาง
เพราะส่วนบัลลังก์ยังอยู่ที่เราไงอาจารย์มันก็จับ
ไอ
พอที่จะวางเป็น guideline ได้
เรื่อง
อืม
ไม่ได้ศูนย์กลางเนี่ยไม่ต้องเป็นปัญหา
อ๋อไปขยับได้ใช่ไหม มันสามารถขยับได้ไปเอาขยับตรงกลางได้ขยับ support ที่หลังได้นิดหน่อย
ใช่อาจารย์
แต่ว่ามันก็ต้องใกล้เคียงที่สุดอะนะ
ใช่อาจารย์
ผมไม่ผิดเป็นมิล
เออใช่โอ้
<laughs> ผมไม่ผิดเป็นมิล
เออเออทั้งนี้เออทั้งนี้สะดวกนะ
<laughs> ใช่อาจารย์
ครับ
เอาอย่างนี้อาจารย์เนาะน่าจะดี
อืม เอายังไงก็เอาตามสบายเพราะว่าให้มันได้เรียบร้อย
หรืออาจารย์จะเอาแบบอื่น
แบบอื่นแบบไหนถามเจ้านาย
อีกคน
ใช้ลูกพี่ใหญ่เขาเนี่ย
<laughs> ไม่เอาดีกว่าเอา YouTube
งั้นเออเข้าอีก เออ
ก็เอาอย่างนี้
เล่าให้อาจารย์สุริยาฟังแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาแล้วตกกำหนดระยะเวลาได้ไหม
อ่าก็เดี๋ยวแบบพี่การเขาเสร็จก็ยื่นแบบก่อนแล้วก็เดี๋ยวนัดวันกัน
อืม
อันนี้ต้องเรียนถามอย่างนี้
โอเค ไม่ใช่พูดถึงว่าคุณจะย้าย
ต้องเรียนถามอย่างนี้ครับว่า ทางโครงการต้องการเร่งขนาดไหน
เออ ครับ
ผมก็เร่งเหมือนกันบอกว่าเอ้ยเขาเร่งนะเว้ยผมก็เร่งทางนู้นบอกเอ้ยรีบทำมา
คือมันจะต้องมีงานเกี่ยวเนื่องที่จะต้องรอไอ้นั่นขึ้น
ครับ
ก็อยากจะเร่งที่สุดแล้วตอนนี้เพราะว่าตัวรูปทรงนะมัน
เรียบร้อยแล้ว
90% แล้วไง เออไม่ต้องรออะไรนะเพราะนั้นโดย process เนี้ยทำได้เลยแล้วก็เร่งเร่งที่ตอนนี้เร่งแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้ตอนที่ยังทำปริมาตรไม่กล้าเร่งเดี๋ยวก็จะกลายเป็นไม่ตอนนี้เร่ง
ครับ
เอาเร็วที่สุดเท่าที่จะได้
ครับเดี๋ยวอย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวผมขอคุยกับเลิฟแต่ว่าเลิฟ
นี่พูดอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะ
ครับ
จะให้กำหนดวันไหม
เดี๋ยวใจเย็นอาจารย์เดี๋ยวผมตอนนี้เลิฟเขาขึ้นโครงสร้างรองอย่างเงี้ยนะฮะที่จะไม่ให้มันบิดเบี้ยวอ่ะ
อืม
เลิฟเขาขอผมไว้หนึ่งอาทิตย์
ก็
หนึ่งอาทิตย์ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์เนี้ย
มันก็ต้นเดือนสิไงใช่ไหม
ทางนี้
ใช่ครับเขาจะเสร็จให้
ต้น ภายใน8 9อะไรใช่ไหม 7 8 อะไรใช่ไหมเออ
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับอันนี้คือเลิฟที่เขานัดกำหนดผม
ก็ได้ก็พอดี
ครับ ก็ตอนนี้ก็ทำงาน คือไม่ได้รอเลิฟพี่การแกก็
อืม
ลุยไปแล้ว
โอเค
ครับ
เรียบร้อย รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวก่อน4 ธันวา
4 ธันวานะน่าจะเสร็จก่อนพี่
เสร็จธันวาเสร็จก่อนเสร็จคืออะไร
เสร็จก็คือยกมานี่
ยกติดตั้ง
ติดตั้ง
ไม่ใช่นี่เขาพูดถึงแค่องค์ระฆัง
ครับ
ครับ
ส่วนไอ้ก้านฉัตรหรือฉัตราวลีนะยัง
ยัง ยังไม่ได้
เอาอีกชิ้นที่ยากๆนี่
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ๆตัวพวกนี้ขึ้นไปก่อน
อืม ใช่ โอ้ยถ้าไอ้นั่นมันท็อปไอ้มดถ้าตรงนั้นอ่ะเฮ้ยถ้าไอ้ตัวฉัดกับก้านฉัดแล้วถ้ามันทันก็ดีที่ไอ้โอ้ทำ
นิดเดียวอาจารย์เหลือนิดเดียว
ทันไหมถ้าทันก็เป็นได้อีกชิ้นหนึ่ง
ครับเพราะว่าถ้าเอาตามนี้นะครับ พรุ่งนี้เลิฟเขาเกี่ยวกับงานเหล็ก3 คนพี่โอไม่เกี่ยว พี่โอเก็บรายละเอียด
อ๋อคำผิว
เราก็เร่งไปตรงฉัด
ทีนี้เรื่องนั่งร้านเนี่ย
ครับ
ผมเห็นเยอะแยะไปหมดเราจะขอใช้ตรงนี้ไหมหรือเราจะต้องขนมาจากที่
ขอได้ไหมพี่ภู
ขออนุญาตใคร รถเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่ยังไงก็
วันขออนุญาต ผมต้องการใช้4 ชุดเองครับฝั่งนี้2ฝั่งนี้2ก็ อาจจะ ต่อขึ้นไปให้สูงที่สุดแล้วครับก็อาจจะ
อ๋อโอเค
8 ชุดข้างละ8 ชุด
ครับ
นั่งร้านในห้องนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ใช้ทำอะไร
ข้างละ 8ชุด 8 ชุดก็ประมาณ
โอ้ได้ก็
10 เมตร
ขยายได้อย่างนั้นได้
ถ้าคือของอยู่ในห้องนี้เราจะใช้ก็แจ้งบอยแล้วก็มาขยับมาอะไรกันก็น่าจะพอ
โอเค
เอานี่แจ้งคนนี้
แจ้งพี่บอย
เอานี่เขารู้กันอยู่แล้ว
ใช่
คุยกันยังเรื่อง
อ๋อก็ชี้ใช่ไหมลดต้องการลดน้ำหนัก
ใช่
ของโครงสร้างผมก็เลยทางพี่ภูก็เสนอว่าไอ้ตัวไส้ในมันเนี่ยใช้โฟ
อืม
ก็จะ
มสำหรับก่อสร้างนะ
โอ้ดีมาก
ครับ
เป็นแกนด้านใน
ครับ
แล้วก็ทำคอนกรีตก่ออะไรข้างนอกไป
เออใช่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 
ไม่งั้นเราจะไปก่อตันหมดมัน
ไอ
เดี๋ยวตรงนี้โอ้ยโทษ
อันนี้ก็อิฐหรือเปล่าอิฐหรือเปล่า
อิฐเฉพาะตรงนี้ครับ
อันนี้อิฐแล้วก็นี่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะพอก
อ่า
ใช่ครับ
ยังมาได้อีกเลยเอ็นได้ไหม
ใช่ครับ
แล้วนี่เหล็กหรือ
อันนี้เป็น
เป็นโครง เนี่ย
อันนี้เป็นโครง
โครงที่นั่งไงที่เป็น structure ไอตัวเป็นแท่นฐานใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ตัวนี้เป็นโครงเหล็ก อันนี้เป็น
S S X นี่ก็โครงเหล็ก
SX นี่เป็นพื้นสแลบ
โฟม
อ๋อ
ที่จะเท
ใช่ครับอันนี้เป็นโครงเหล็ก นะฮะโครงเหล็ก
อ๋อแล้วก็ fill
อันนี้ ใช่ครับใช่ใช่
ก่อ อิฐ fill
คือโครงหลักมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับโครงหลักก็จะอยู่ตรงนี้
ไอ้ B หนึ่งนี่เอ้ยไม่ใช่ B ไอ้นี่ slab เนี่ย
ครับ
มันมีหรือยังหรือจะเททีหลัง
SX ยังไม่มีครับ
เอา
SX จะเททีหลังครับ
ใส่เหล็กเยอะๆหน่อยให้มัน
ครับก็คือเหมือนจะ
ก็
ให้มันช่วยแบกไอ้ผนัง
เจาะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ตัว SX ตัว
อ่า
slab ตัวนี้จะเจาะฝังไว้กับเจาะเหล็กฝังกับพื้น
อ่า
เสียบเอพ็อกซี่
แต่ตรงนี้ท็อปดูผังที่ดูแปลนที่โทษ
ครับ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ท็อป ไอตัวที่เป็น ตัวที่เผื่อจากเหล็กที่มัน cover ไว้เนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยต้องยืดหยุ่นหน่อยเพราะนั้น เนี่ยถ้าดูจากเนี้ยนะถ้าดูจาก shape เนี่ยมันก็ว้าวเข้าใช่ไหม
ครับ
แต่ว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอาผัง ถ้าเวลาระยะที่จะวางจริงๆอะนะ
ครับ
ผมจะไปทำระยะที่ว่าเป็นผังจริงๆอ่ะ
ได้ ได้ได้ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันกระตุกพี่ป๋อง
ครับ
มันถึงว่ามันเป็นยกเกรดออกมาเรื่อยๆนะท็อปเพราะนั้นเราก็ต้องเอาในสุดเป็นตัวกำหนด
ครับ
แล้วก็เพราะมันจะได้พอกออกมาได้
ครับ
มันยกมากระตุกทีละ5 เซน6 เซนเท่านั้นนี่ถ้าไปเอานอกมันต้องสกัดเข้าเหมือนต้องนะแม่มันเอานอกเอาในดีกว่าแล้วก็พอกออกเอานี่ถามว่าตรงพอกนั้นน่ะก็คือไม่เกี่ยวกับจะต้องกลวงแล้วใช่ไหม
จริงๆครับ
แต่ว่าความหนามันก็จะค่อยๆออกมา
ใช่ครับเพราะว่าผมก็เผื่อไว้อยู่อย่างอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นระยะที่จะสามารถทำอะไรได้
นี่ตรงนี้ที่พูดคือตรงนี้
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ด้วยนี่ก็ด้วยฮะ
ใช่ครับใช่
มันลงมาถึงหน้ากระดานล่าง
ครับ ข้างๆก็เหมือนกันแต่อันนี้ก็เหมือนทำเป็นไกด์เอาไว้ว่าโครงสร้างจะลักษณะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพอมันก็จะอยู่ประมาณ
คือหลักการนี้แต่ว่าไอ้
ครับ แต่ว่าขยับเข้าๆออกอันเนี้ยถ้าเกิดว่าอาจารย์อยาก
ตำแหน่งนี่ รู้ละโท ษรู้ละ เอาเข้าก็ไม่ได้ถ้าไปเอาในสุดแล้วก็มาพอกนอกมันก็เท่ากับหนาอยู่ดี
ใช่ครับใช่
มันต้องเอาพอดี
ใช่ต้องเอาพอดีครับ
แต่ว่าทั้งสองด้านเนี่ยนะด้านในด้านหลังเนี่ยมันแทบจะเป็นเส้นตรงเลย
ครับ
ถ้างั้นผมเพราะนั้นต้องเอาแบบเคลียร์แบบไปใหม่ดีกว่า
ครับ
ท็อปเคลียร์แบบไปใหม่แล้วท็อปทำ SketchUp แล้วมาลองหมุนดู
ครับ
เฉพาะตรงข้างหลังอะ
นี่ข้างหลัง
ข้างหลังมันจะตรงไงข้างหน้ามันจะเอ็นไง
ครับ
ทำไมต้องมีโฟมปล่อยโล่งไม่ได้เหรอ
มัน
มันทำยากมันทำงานยาก
ไม่น่าได้ใช่ มันจะรับไม่ได้ด้วยใช่ไม่มีที่พิง
มันไม่มีใครพิง
มันพยุงมันช่วยพยุง
แล้วมันจะล้ม ลงข้างใน
อ่า นี่มันก็เหมือนกับ ได้ อะไรอ่ะแผ่นกว้างๆเลยอ่ะ นับจากนี่ถึงนี่เลยไม่ใช่แผ่นเล็กๆสองแผ่นมาวางห่างๆกัน
เป็นโฟมก้อนโฟมก่อสร้างนะ
ผมก่อนครับ
ฮะป่า มัน มีหาอะไรลิงก์มันหน่อย
อ๋อยันมันใช่ไหม
ลิงก์ระหว่างสองอันเนี่ยเป็นเหล็กอะฮะ
อ๋อ
ลิงก์เข้าตรงนี้ใช่ไหม
อ่า อะไรอย่างนั้น เพื่อให้ มันประกอบกัน
ยัน
เป็นกำแพงกว้างอ่ะ
เป็นกล่อง
ด้วยไอ้ลิงก์ตัวนี้กับไอ้เสาพวกนี้ เสาเอ็นคานเอ็นพวกนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีลิงก์ระหว่างหน้ากับหลังด้วย
แต่มันก็จะลิงก์ไม่ตรงกับโครงสร้างข้างใน
ได้ไหม ป่ามันไม่มีเสาเอ็นเหรอ วิ่งมา
นู่นไงมันมีนู่นไงพี่ป๋องต้องมีสองต้นนั่นไง
ข้างใน
ครับ
สี่ต้นนั่นน่ะ
อ๋อ
นี่คือแผงนี้
ใช่อันนี้คือแผงนี้ครับที่เห็นเสา
อ๋อแผง
มีสี่ต้นนั่นไง
เนี่ยคือเสานี้ครับ
เนี่ยนะเอ
เสาที่เห็นนั่นแหละ
เสานี้คือแผงนี้
อ
คือแผงอันนี้
นั่นแหละ
ทีนี้ตำแหน่งลิงก์มันฟิกกันยากที่ว่าจะมา
มัน
อืม
เจอกันใช่
จะตรงกันยาก
ครับ
มันลิงก์ได้แต่ว่ามันต้องไม่ตรงไงเฉียงได้ไหมล่ะพี่ป๋องยันเฉียงเฉียงได้ไหม
ครับ
อย่างเงี้ย
ก็ ก็แปะ เหล็กนอน
อ๋อต้องแปะอีกตัวหนึ่ง
อีกชั้นได้ไหม เพื่อให้มันมาลิงก์ข้างหน้าอะไรเงี้ย
หมายถึงเหล็กรูปพรรณหรือว่า
เหล็กไอ้เหล็กกล่องเหล็กอะไรเนี่ยแปะให้นอนเพื่อให้มันตรงกับที่เราอยากจะยันนะ
เพราะการต้องการตำแหน่งให้มันตรง
ตำแหน่งที่เรายันมา
หมายความว่าอาจ จะมีแบบเป็นเหล็ก อะไรอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้อยู่อย่างนี้
ตรงนี้
แล้วก็ลิงก์ตรงนี้
ตรงนี้
ใช่ไหมฮะ
ครับครับซึ่งแปะกับสีน้ำตาลเรานั่นแหละ
ก็เท่ากับว่าไม่ต้องใส่โฟม
ใช่สิ แล้วไม่ได้ใช่ไหม มันขวางโฟมเลยโฟมต้องเป็นแผ่นลงไป
คือพอถ้าลิงก์มันก็มีอะไรมาแทรกแล้วโฟมก็จะยากที่
ที่จะยัดเข้าไป
ยัดให้เต็ม ถ้า
ถ้ามันแต่ว่ามันไม่ล้มก็ไม่ต้องยัน
คือจริงด้านหน้า section เนี้ยมันทำแบบพี่ป๋องว่าได้แต่ว่าตรงพวกเขาพระอะไรนะมันไม่มีแทบจะไม่มีจุดค้ำจุดอะไรยันเลย
อย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าขนาดที่มันเอ็น ที่มันถีบออกไม่เท่ากันนะ มันอุ้ย มันเหมือนข้างเนี่ยอย่างเงี้ย มันเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ย มันเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยมันเหมือนอย่างเงี้ยท็อปเนี่ย เนี่ยข้างนี้มันกระชั้นนะ
ครับ
อันนี้มันถีบออกเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ย นี่คือพระนี่คือฐานล่างสุด
ครับ
เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นที่พี่ป๋องพูดเนี่ยมันอาจจะทำได้ช่วงนี้เท่านั้นน่ะ เนี่ย
ฮะ
ไอ้นี่ไม่มีทางแล้วมันเบียด
ครับ เอาเถอะอยู่สบายมาก
นี่รออยากจะก่อแย่แล้วเนี่ย
ไม่มีอันตราย